ดังนั้นบรรดาเทพบุตรทั้งหลายทั้งปวงในยามที่เคยมีชีวิตอยู่นั้นได้พากันขวนขวายบูรณะได้ซ่อมแซมได้เป็นผู้ขัดเกลาได้ทำให้เกิดความเป็นประโยชน์ในที่สุดเมื่อยามที่เขาทั้งหลายทั้งปวงได้ตายจากโลกนี้ไป พากันขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์ผู้ที่ได้มีความเสียสละก็ได้กลายเป็น ผู้ชักนำก็ได้กลายเป็นท้าวสักกะเทวราชเป็นพระอินทร์ผู้มีความยิ่งใหญ่ในบนสวงสวรรค์บรรดาผู้ที่ได้ร่วมงานกันเป็นทีมงานเป็นบริวารทั้งหลายก็พากันเป็นเทพบุตรเทพธิดาอยู่เสวยสุขอยู่บนสวงสวรรค์อันเกิดจากในยามที่เป็นมนุษย์นั้น ได้ขวนขวายในยามที่เป็นมนุษย์นั้นได้ใส่ใจสนใจกับเรื่องของสาธารณะสาธารณะนี้เราก็ทำไปเพื่อให้เกิดสติเกิดปัญญาดังนั้นวัฒนธรรมหรือการประเพณีต่างๆที่ได้ทำนั้นก็เป็นไปเพื่อการสร้างศรัทธาผู้คนทั้งหลายทั้งปวงเมื่อได้รับความสะดวกได้รับความสบายเมื่อได้รับความผาสุกก็จึงเกิดความศรัทธาไม่มีความทุกข์ยากลำบากมาด้วยความพร้อมสถานที่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างข้าวปลาอาหารพร้อมและเป็นผู้ที่เมื่อมีความสุขกายสุขใจก็จึงเปิดใจการเปิดใจนั้นก็คือการมีโอกาสที่จะได้ตั้งใจฟังพระธรรมอันประเสริฐไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าหรืออริยสาวกบรรดาผู้มีบุญญาธิการทั้งหลายก็จะพากันมาแสดงธรรมบรรดาผู้ที่ยังไม่รู้ไม่เข้าใจมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงก็จึงได้จดได้จำก็จึงได้นำคำสอนได้มาปฏิบัติทำให้คนนั้นอยู่ในคุณงามความดีทำให้คนนั้นอยู่ในฐานะของคนกลัวบาปละอายต่อบาปและเป็นผู้มีความเสียสละเป็นผู้มีจิตใจที่ <coughs> เผื่อแผ่และไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมนี่ก็คือสถานะของผู้ที่กำลังทำลายกิเลสที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้ผ่านเหตุการณ์ที่เรียกว่าเสียสละมาหลายคนต้องใช้เวลายันยาวนาน <coughs> เพื่อจะได้ขัดเกลาเพื่อจะได้ปัดเป่าเพื่อจะได้พัฒนารวมกระทั่งถึงได้ทำความสะอาดได้เตรียมความพร้อมและได้ทำให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยแท้ที่จริงแล้วการได้ทำงานเกี่ยวกับพระ <coughs> พุทธศาสนาไม่ต่างกันกับการที่เราทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้เช็ดถูเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ทำให้เกิดความสว่างต่อพระพุทธรูปหรือสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าวัดวาอารามทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติที่จะทำให้บรรดาผู้คนทั้งหลายได้มาใช้โอกาสเพื่อจะได้มาสร้างบุญสร้างกุศลบุญกุศลนั้นที่เราได้ทำไปทั้งหมดทั้งสิ้นนั้น <coughs> เมื่อเขาเกิดความสะดวกสบายก็เกิดจะเกิดความศรัทธาเมื่อเกิดความศรัทธาก็จึงเกิดปัญญาที่อยากจะเรียนรู้ว่าอะไรเป็นประโยชน์เมื่อเกิดการเรียนรู้ก็จะถึงให้เกิดเห็น <coughs> เป็นเป้าหมายว่าตัวเองนั้นก็อยากจะได้ทำตัวให้มีแต่ความเจริญมีแต่ความผาสุกรวมกระทั่งถึงมีบุญมีศีลมีธรรมจึงเป็นที่มาของการที่ทำให้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นหันหน้าเข้าสู่สถานที่ให้เกิดความสะดวกสบายแห่งการศึกษาพระธรรมแห่งการสร้างบุญสร้างกุศลรวมกระทั่งถึงบรรดาวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่สิงสู่อยู่ ตามวัดวาอารามไม่ว่าจะเป็นวิญญาณที่ชั้นสูงหรือชั้นต่ำทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็จะได้รับความ สุขก็ได้รับความสบายเป็นผู้ได้ได้รับแสงสว่างเป็นผู้ได้รับประโยชน์อันเป็น <coughs> เป็นสิริมงคลสิ่งต่างๆที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงได้ตั้งใจทำกันไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเราทั้งหลายทั้งปวงผู้มีจิตใจอันประเสริฐ ได้ทำคุณงามความดีได้ทำตัวเป็นตัวอย่างให้เห็นถึงการเสียสละให้ถึงเห็นถึง <coughs> การรู้คุณค่าวัดวาอารามเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเป็นสมบัติของประเทศชาติเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าและอริยสงฆ์ทั้งหลายทั้งปวงที่จะต้องใช้ใช้ใช้สอยในปัจจุบันและในอนาคตเมื่อเกิดความสะดวกเกิดความสบายก็จึงเกิดการสืบทอดแห่งการอายุพระศาสนาก็จึงเกิดขึ้น